สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้า เวเฟอร์ Shadow ของร้าน Beauty Buffet กันนะคะ นี้เบอร์สอง อันนี้เบอร์สามนะคะ ถ้าอยากทราบว่าพิมคิดยังไงกับเจ้าจิ๋วสองอันนี้นะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เบอร์สองก่อนเลยนะคะ ด้านหลังเขาจะมีเขียนบอกไว้แบบนี้นะคะ เบอร์สอง ตรงด้านบนของ บาร์โค้ดนะคะ ก็คือว่าพอเปิดเป็น packaging ของเขาเนี่ยเป็นเคสพลาสติกแข็งๆธรรมดานะคะ ดูก็รู้ว่าราคาไม่แพง แต่ว่าเจ้า palette นี้ก็ราคาไม่ได้แพงเลยค่ะ คือเข้าใจว่าราคาขายราคาเต็มเนี่ยนะคะ อยู่ที่รู้สึกจะหนึ่งร้อยห้าสิบหรืออะไรเนี่ย พิมพ์บังเอิญว่าเดินเข้าไปร้านในวันที่แบบว่าเขาลดอะไรของเขาไม่รู้ว่าค่ะมันเหลือห้าสิบสี่บาทนะคะ พิมก็เลยถ้าอย่างนั้นคงต้องซื้อมาลองใช้ดูซะหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรสูงมากมาย เพราะว่าถ้าราคามันห้าสิบสี่บาทเราได้มาเก้าสีเนี่ยมันก็สีละไม่ถึงสิบบาทแล้วนะคะ ก็เลยอ่ามาลองดูละกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ได้อย่างที่บอกไม่ได้คาดหวังสำหรับอันนี้นะคะ ก็คือว่ามันจะเป็นสามหลุม แต่ละหลุมเนี่ยจะมีสามเฉดสีนะคะ เข้าใจว่าเขาพยายามที่แบบว่าจะเหมือนกับ ทำเป็นเซตของสีเอาไว้แล้วให้เราใช้ ในแต่ละครั้งที่แต่งหน้าค่ะ คือแบบว่าเป็นสีอ่อนสีกลางสีเข้มนะคะ แต่ก็มันก็แล้วแต่อย่างอันกลางเนี่ยชมพูฟ้า แล้วก็สีพีชมันก็ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นมันจะเข้มกลางอ่อนได้ยังไงนะคะ แล้วก็มีเจ้าแปรงที่เป็นหัวฟองน้ำมาให้นะคะ ที่เป็นสองด้านแบบนี้หนึ่งอัน ซึ่งไม่เคยไม่ได้ใช้นะคะ ก็มักจะโยนทิ้งไปก่อนนะคะ ก็จะได้ไม่ตกตกให้ดูสีใกล้ๆหนึ่งสำหรับ palette นี้เนี่ยก็คือจะมีสีโทนที่พิมใช้เป็นประจำคือจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้คือสีที่พิมชอบมากสีเนี่ยแต่ว่ามีเนื้อที่แบบ ค่อนข้างแข็ง ต้องขอบอกเลยว่า สีมันเนื้อมันแข็งนะคะเวลาถ้าเกิดจะใช้เจ้าแปรงอย่างเช่นแปรงที่เราใช้ทาอายแชโดว์เนี่ย เรียกว่าบางทีต้องแบบแบบเหมือนกับกึ่งขูดเลยนะคะ ในเวลาบางทีพิมใช้สีเนี่ยพิมต้องใช้ทีใช้เล็บเนี่ยขูดมันก่อนนะคะมันเป็นฝุ่นๆขึ้นมาลอยอยู่ข้างบน แล้วพิมก็ใช้แปรงเนี่ยจิ้มไป เพราะถ้าเกิดเอาแปรงขูดไปเรื่อยแปรงพิมอาจจะเจ๊งก่อนนะคะ กับอายแชโดว์ราคาไม่แพงแบบนี้ ก็ต้องบอกว่า มีสีสันที่ชัดมี pigment ที่ดี แล้วก็ติดแน่นทนนานอย่างไม่น่าเชื่อนะ คือแบบว่า ติดแน่นทนนานกว่าอายแชโดว์ที่ราคาแพงกว่านี้เยอะๆๆนะคะ เพราะว่าอย่างอันนี้เนี่ย อย่างสามสีนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ อันนี้เป็นสีไฮไลท์ที่สองสีนี้เป็นสีไฮไลท์ที่สุดยอดมากนะคะ แล้วก็ blending แล้วก็สีนี้เป็นสีที่แบบว่าทาได้ทุกวันน่ะ คือแบบว่านี่คือแบบ everyday look เลยนะคะบล็อกนี้ ส่วนนี้วันไหนอยากจะนกแก้วนกขุนทองอะไรก็ว่าไปนะคะ อันเนี้ย แล้วบางใครแบบชอบแต่งสีเบอร์รี่ สีนี้เนี่ยก็สวยมากๆเลยนะคะ คือพิมพ์ทาไปแล้วเนี่ย คือ test แล้วใช้ด้วยตัวเอง เพราะว่าซื้อมา ปรากฏว่ากลายเป็นว่าตอนนี้เหอะอันนี้พอๆกันกับของ Coastal Scent นะคะเผลอพอกันเลย เดี๋ยวตอนหลังจากวิดีโอนี้พิมก็จะมีรูปที่พิมพ์ swatch ไว้ให้ดูนะคะ swatch ตรงแขนด้านในด้านนี้โดยที่ไม่ได้ลง primer หรือแต่อย่างใดนะคะ ก็คือเป็นแขนเปล่าๆแล้วก็ swatch ลงไปให้ดูเลย ถ้าสีไหนที่มันดูซีดจนแทบจะเหมือนกับเอ๊ะมันไม่มีพี่ลืม swatch หรือเปล่า ไม่ใช่ลืมนะคะ แต่จะแสดงเห็นว่ามัน swatch แล้วพยายามแล้วป้าย สองสาม รอบ มันไม่เกิดสีแปลว่าสีมันโชว์ยากมากๆ อย่างสีที่โชว์ยากมากเนี่ยจะเป็นอันนึงที่อยู่ใน อันนี้ palette เบอร์สามนะคะ จะเป็นสีชมพูเนี่ยค่ะ เป็นสีชมพูที่แบบอ่อนแล้วก็ป้ายสีแทบไม่ขึ้นนะคะ เก็บสีขึ้นมาใช้ยากพอสมควรสำหรับ palette นี้เนี่ยคุณดูคุณพอคงพอจะทราบนะคะ ว่าพิมเนี่ยจะชอบสีโทนประมาณนี้นะ เป็นคนชอบแต่งหน้าสีโทนประมาณนี้ แล้วสีดีทั้งสามสีนะคะ คือ palette นี้เบอร์สามเนี่ยได้มาแค่บล็อกนี้บล็อกเดียว ห้าสิบสี่ บาทนี่คุ้ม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 ของคุ้มเลยนะ แล้วก็สามสีนี้นะคะ โทนสีเขียวตรงนี้ก็สีชัดเหลือเกินนะคะสีฟ้านี่ก็ชัดมาก มีสีม่วงที่โอเคชัดเหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นสีที่ค่อนข้างอ่อน เป็นม่วงอ่อน มันก็เลยจะดูแบบเป็นสีที่ออก sheer นิดนึงนะคะ ส่วนสีชมพูอย่างที่บอกแต้มแต้มไม่ค่อยขึ้นนะคะ โดยความเห็นส่วนตัวแล้วคือชอบทั้งสองอันที่ซื้อมา ที่ร้านเขาจะมีทั้งหมดสี่เบอร์นะคะ เบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ที่พิมพ์มาได้มาที่ซื้อมาเนี่ยมีเบอร์สองกับเบอร์สามนะคะ บอกเลยว่าชอบมาก หลังจากนี้เวลาแบบไปไหนถ้าจะเดินทางจะอะไรเนี่ยอาจจะเอาอันนี้ติดไปแทนที่จะเอา palette ใหญ่ๆนะคะ เพราะว่ามันพกง่ายสะดวก น้ำหนักเบาไม่ต้องกังวลนะคะ เวลาที่แบบจะไปไหน มันจะตกเพะ มันจะแบบแตกกระจายฝาหัก หรือว่าไอ้นี่แตกสักหลุมหนึ่งเนี่ยก็ไม่เสียดาย คือต้องบอกว่าบางทีเราพกของไปเที่ยวต่างจังหวัดเนอะเราก็แบบ อยากจะใช้ของดี แต่ปรากฏว่าพอไปถึงกระเป๋าตกของแตก มันเจ็บใจ <laughs> นะคะ อันนี้ก็เป็นประเภทของที่แบบว่าซื้อมาแล้วใช้แล้วคุณภาพโอเค ราคาโอเค แล้วก็ พกไปไหนมาไหนตกแตกไม่เสียดายค่ะ มันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยสงสัยแบบว่าเจ้ากรรมนายเวร <laughs> ทำให้พิมได้มีโอกาสแบบว่าเจอกันกับของที่ราคาย่อมเยานะคะ แต่ก็มีเหมือนกันนะบางทีแบบ ไปเจอแบบเหมือนกับอยากได้อะแล้วก็สอยมาเลยนะคะ แล้วก็ซื้อมาแพงอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ถูกใจ แต่อันนี้ซะอีกสิประเภทแบบว่าไปเจอโดยบังเอิญซื้อมาชอบสุดขีดแต่ว่าตอนนี้พิมเข้าใจว่าราคาเขากลับมาเท่าเดิมแล้วมั้งเนอะแต่ก็ลองดูนะคะ รอดูวันที่แบบว่าเขามีลดราคาค่ะแล้วลองไปซื้อมาดู อันนี้บอกเลยว่าแนะนำใครที่ชอบสีที่มันมีอยู่ในของเขาอย่างนี้เนี่ยนะคะ ลองไปดูที่ร้านเขาได้ค่ะ เขาก็มีสีสันอะไรมากมายนะคะ แต่สอง สอง palette เนี้ย work มากๆเอาละค่ะก็ วันนี้จบเท่านี้กันก่อนนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์กันบ้างนะคะ ใครที่มีอยู่แล้วก็เอามาเขียนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้ค่ะว่าเอาไปใช้เรารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ